สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการซ่อนหลอนครับ พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวขนหัวลุก ที่ซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งวันนี้ผมก็กลับมารับหน้าที่สร้างความสยองขวัญให้กับผู้ฟังก่อนนอนอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังเคยมีความรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ กับการย้ายบ้านครั้งแรก โดยเฉพาะการย้ายออกจากบ้านพ่อแม่ ไปมีพื้นที่ส่วนตัวครั้งแรกในชีวิต โอ้โห ความรู้สึกนั้นมันเหมือนกับการติดปีกเลยใช่ไหมครับ จะกลับดึกแค่ไหนก็ได้ จะกินอะไรก็ได้ จะแต่งห้องแบบไหนก็ได้ มันก็คืออิสรภาพที่เราโหยหามาตลอดชีวิตวัยรุ่นนั่นแหละครับ วันนี้เนี่ย ผมมีเรื่องหนึ่งที่มันเกี่ยวกับความรู้สึกแบบนี้แหละครับ เป็นเรื่องจากรุ่นน้องคนสนิทของผมเอง ชื่อว่าน้องใบปอครับ เรื่องของน้องเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก่อนครับ ตอนนี้เจ้าตัวน่าจะทำใจได้และมูฟออนออกจากเรื่องนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ น้องมันก็เลยอนุญาตให้ผมเอามาเล่าต่อเป็นอุทาหรณ์ หรือจะเรียกว่าเป็นกรณีศึกษาก็ได้ครับ ย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยน้องใบปอเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเลยครับ เป็นเด็กต่างจังหวัดที่ได้งานทำในกรุงเทพ ตำแหน่งกราฟิกดีไซเนอร์ในเอเจนซี่โฆษณาเล็กๆแห่งหนึ่ง แน่นอนว่าชีวิตเด็กจบใหม่ไฟแรง แต่งานก็หนักหน่วงสาหัสเอาเรื่องอยู่ครับ เลิกงานสี่ทุ่มห้าทุ่มเป็นเรื่องปกติ การเดินทางกลับบ้านที่อยู่แถวชานเมืองทุกวันเนี่ยมันไม่ไหวเลยครับ ทั้งเหนื่อย ทั้งเปลืองค่าเดินทาง การหาหอพักหรือห้องเช่าที่มันใกล้ที่ทำงานเนี่ยนะครับ จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดของน้องมัน ใบปอเองก็เริ่มตระเวนหาห้องเลยครับ โดยงบประมาณที่จำกัดของเด็กจบใหม่ ไอ้น้องมันเนี่ยก็ต้องการหาที่พักที่ราคาไม่แรงมาก แต่ก็ต้องปลอดภัยสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวใช่ไหมครับ น้องมันก็ดูหลายที่มาก บางที่ก็แพงไป บางที่ก็ดูน่ากลัวและเปลี่ยวเกินไป จนกระทั่งมาเจอที่นี่แหละครับ Happy Place Apartment อพาร์ตเมนต์เนี่ยถ้าดูจากภายนอกเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับ เป็นตึกห้าชั้น สีสันสดใส ดูไม่เก่า ไม่น่ากลัวเลยสักนิด แถมราคาก็ดีงามมากครับ ดีจนน่าแปลกใจเมื่อเทียบกับ location ที่ตั้งอยู่ใกล้รถไฟฟ้าขนาดนี้ ซึ่งน้องใบปอเนี่ยก็เจอประกาศในอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็รีบโทรไปนัดดูห้องเลย คนที่ดูแลก็รับสายก็พูดจาอย่างดี แล้วก็รีบให้น้องมันเข้าไปดูห้องได้ทันทีเลยครับ พอไปถึงเนี่ยนะครับ คนดูแลก็เป็นป้าคนหนึ่ง ซึ่งท่าทางก็ดูใจดีมากครับ แกก็พาขึ้นไปดูห้องที่ชั้นสี่ ซึ่งห้องที่มันว่างนั้นเนี่ย มันมีหมายเลขห้องก็คือหมายเลขห้อง สี่ศูนย์สี่ ครับ แค่เลขห้องเนี่ยมันก็ดูแปลกๆแล้วนะครับ แต่ด้วยที่ใบปอเนี่ยมันไม่ใช่คนคิดมากเรื่องพวกนี้ไงครับ พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ห้องมันดูดีเลยครับ สะอาดสะอ้าน มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ มีเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง แอร์ก็ดูใหม่ ทุกอย่างมันก็ดูสมบูรณ์แบบไปหมดครับ ใบปอมันเล่าว่าในตอนนั้นเนี่ยในหัวคิดแค่ว่า ฉันต้องเอาห้องนี้ให้ได้ มันคือห้องในฝันสำหรับชีวิตอิสระครั้งแรกชัดๆ แต่มันก็มีจุดเล็กๆครับ ที่น้องใบปอเนี่ยรู้สึกสะดุดใจนิดหน่อย คือตรงผนังเหนือหัวเตียงครับ มันมีรอยเหมือนการทาสีใหม่แค่จุดเดียว เป็นวงกว้างๆ ที่สีมันดูใหม่กว่าส่วนอื่นของห้อง พอน้องมันถามป้าคนดูแล แกก็ตอบแบบยิ้มๆว่า อ๋อ คนเก่ามันย้ายออกไป ป้าก็เลยเก็บความสะอาด ทาสีให้ใหม่จะหนู จะได้ดูสะอาดสะอาด ซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลมากเลยครับ ใบปอก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร ก็เลยเซ็นสัญญา จ่ายเงินมัดจำเรียบร้อย พร้อมย้ายเข้าสุดสัปดาห์นั้นทันทีครับ วันย้ายเข้าเนี่ยทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีครับ พ่อแม่มาส่ง ช่วยจัดของ พร้อมบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุข และความตื่นเต้น คืนแรกที่ได้นอนในห้องของตัวเองจริงๆ มันฟินมากครับคุณผู้ฟัง คืนนั้นก็ผ่านไปอย่างปกติสุข ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในคืนแรกครับ ความสุขของน้องใบปอเนี่ยนะครับ มันอยู่กับเธอได้แค่คืนเดียวเท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟัง ในคืนที่สองนั้นจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ที่น้องมันจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต คืนนั้น น้องมันเริ่มโดนเลยครับ อาการก็เป็นอาการคลาสสิกที่หลายคนรู้จักกันดี นั่นก็คืออาการผีอำครับ ใบปอมันเล่าว่า พอนอนไปได้สักพัก เริ่มเคลิ้มๆกำลังจะหลับลึก จู่ๆมันก็รู้สึกตัวขึ้นมาเฉยๆ แต่เป็นความรู้สึกตัวที่แปลกมาก คือหัวสมองตื่น แต่ร่างกายมันไม่ไปตามสั่งครับ ขยับไม่ได้เลยแม้แต่ปลายนิ้ว เหมือนมีอะไรหนักๆมาทับไว้ และที่ชัดเจนที่สุดคือ มันรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งข้างๆเตียงครับ ตรงที่ว่างๆอยู่ เพราะว่าน้องมันบอกว่ามันรู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่กดลงบนฟูก แต่พยายามจะหันไปมอง ทำยังไงก็ทำไม่ได้ พอจะร้องมันก็ไม่มีเสียงออกมาครับ มีแต่เสียงลมที่พยายามจะเปล่งออกมาจากลำคอ อื้ออึงอยู่แค่นั้น ผ่านไปน่าจะหลายนาทีที่เหมือนยาวนานเป็นชั่วโมงครับ ร่างกายน้องมันก็กลับมาเป็นปกติ คือขยับได้เป็นปกตินั่นแหละครับ ใบปอเองก็เลยดีดตัวลุกขึ้นนั่งทันทีครับ เปิดไฟจนสว่างจ้าไปทั่วห้อง เหงื่อของน้องมันนี่แตกพักเลยครับ หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกมา แต่ในห้องนั้นมันก็ไม่มีใครครับ ว่างเปล่าเหมือนเดิม น้องมันบอกว่าคืนนั้นเนี่ยมันเปิดไฟนอนทั้งคืนเลยครับ ตอนแรกๆมันก็พยายามคิดแบบที่เราๆท่านๆคิดกันนั่นแหละครับ ว่าสงสัยเราย้ายของเหนื่อย ทำงานหนักไป ร่างกายมันเพลีย มันก็คืออาการ sleep paralysis ตามหลักวิทยาศาสตร์ครับ สมองตื่นแต่ร่างกายยังหลับ คิดไปเองแหละนา นั่นคือที่น้องมันคิดนะครับ แต่ประเด็นก็คือมันไม่ได้มาแค่คืนสองคืนไงครับคุณผู้ฟัง ไออาการผีอำเนี่ย มันมาทุกคืนครับ ย้ำว่าทุกคืนเลยครับ คืนที่สาม คืนที่สี่ สัปดาห์แรก สัปดาห์ที่สอง เป็นแบบนี้ติดกันเป็นเดือน คือถ้าเป็นผมนะครับ สัปดาห์เดียวผมก็เผ่นแล้ว แต่น้องใบปอเนี่ยมันเป็นคนหัวสมัยใหม่ ก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ไงครับ ประกอบกับการเสียดายเงินมัดจำก้อนโต มันก็ยังฝืนยังทนอยู่ แล้วก็บอกตัวเองซ้ำๆว่าเราคงทำงานหนักจนหลอนไปเองแหละวะ แต่มันไม่ได้มีอาการผีอำแค่ตอนกลางคืนนะครับคุณผู้ฟัง เรื่องแปลกๆตอนกลางวันก็เริ่มมีครับ ใบปอเล่าว่าบางทีกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆ วางกุญแจรถไว้บนโต๊ะหน้าทีวี พออาบน้ำเสร็จออกมา กุญแจไปอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเบลอนั่นแหละครับ วางผิดที่ ก็เลยไม่ได้คิดอะไร แต่บางทีก็ได้กลิ่นเหมือนน้ำหอมผู้หญิงฉุนๆ เป็นกลิ่นโบราณ โชยมาเป็นพักๆ แล้วก็หายไป ทั้งๆที่ในห้องก็ไม่มีอะไรแบบนั้นครับ ที่หลอนหน่อยก็คือ บางครั้งเนี่ยตอนกำลังอาบน้ำอยู่ จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ในห้องนอน พอรีบออกมาดูก็ไม่มีอะไรครับ น้องมันเองก็เริ่มรู้สึกว่ามันชักจะไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายอ่อนเพลียแล้ว มันก็เลยเริ่มโทรไประบายให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็แนะนำตามภาษาคนยุคใหม่นั่นแหละครับ ก็เลยบอกว่าแก ลองติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องนอนดูไหมล่ะ เผื่อมีใครแอบเข้ามาตอนแกไม่อยู่ ใบปอเองก็บอกว่าเออ เป็นความคิดที่ดี อย่างน้อยๆ ถ้าเห็นอะไรในกล้อง มันก็น่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนไปเลย หลังจากนั้นนะครับ น้องมันก็เลยไปซื้อกล้องตัวเล็กๆมา มาติดไว้ที่มุมห้องเลยครับ ส่องมาที่เตียงนอนชัดๆ คืนแรกที่ติดกล้องปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบเดือนที่ใบปอนอนหลับสบาย ไม่โดนอำ น้องมันก็ดีใจมากครับ คิดว่าเออ พอเรามีหลักฐานมายืนยัน ไอ้สิ่งพวกนี้มันคงไม่กล้ามา หรือจริงๆแล้ว มันอาจจะเป็นแค่จิตใจเราที่คิดไปเอง พอมีกล้องก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจ อาการมันเลยหายไปครับ แต่เปล่าเลยครับคุณผู้ฟัง ความสงบสุขมันอยู่ได้แค่คืนเดียว ซึ่งเมื่อคืนต่อมาก็โดนอำเหมือนเดิม และดูเหมือนว่าจะหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ ใบปอเล่าว่าความรู้สึกว่ามีคนนั่งข้างๆเตียงเนี่ยมันชัดขึ้นเรื่อยๆครับ จนบางคืนมันก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับที่ข้อเท้าแล้วลูบไล้ขึ้นมาเบาๆครับ เช้ามาน้องมันก็รีบเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดทันที ภาพในกล้องเองมันก็ดูปกติทุกอย่างครับ มีแค่ตัวมันที่นอนดิ้นๆ เหมือนคนนอนฝันร้าย ไม่มีเงา ไม่มีใคร ไม่มีอะไรผิดปกติเลยสักนิดเดียว มันยิ่งทำให้น้องสับสนกันไปใหญ่ครับว่าไอ้ตกลงสิ่งที่เจอเนี่ยมันคือเรื่องจริง หรือมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของมันคนเดียวกันแน่ หลังจากที่ใบปอทนอยู่กับภาวะผีอำทุกคืน และเรื่องราวแปลกๆในห้องมานานเกือบสามเดือน สภาพจิตใจและร่างกายของน้องมันก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆครับคุณผู้ฟัง ขอบตาดำคล้ำเหมือนหมีแพนด้าเลยครับ กลางวันก็ไม่มีสมาธิทำงาน ผอมลงไปเยอะ เพื่อนๆที่ทำงานก็เริ่มทักครับ แต่ด้วยความดื้อรั้นของมันและความเสียดายเงิน ใบปอก็ยังทนอยู่ จนกระทั่งมันมีอยู่คืนหนึ่งครับ ที่ทำให้น้องใบปอเนี่ยมันเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล คืนที่เส้นบางๆระหว่างวิทยาศาสตร์ กับไสยศาสตร์ของน้องมันเนี่ยขาดสะบั้นลงครับ ซึ่งคืนที่ว่าเนี่ยคือคืนวันพระใหญ่พอดีครับ เป็นวันอาสาฬหบูชานะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใบปอเล่าว่าคืนนั้นบรรยากาศในห้องมันแปลกๆครับ ตั้งแต่ตอนกลับมาถึงห้องแล้วครับ มันรู้สึกอึดอัด เงียบ แล้วก็เย็นเยือกกว่าปกติ แต่ก็พยายามไม่คิดอะไร สวดมนต์ไหว้พระตามปกติ แล้วก็เข้านอน และในคืนนั้นครับ อาการมันก็มาตามนัดครับ แต่มันมาในรูปแบบที่หนักกว่าทุกคืนที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่การโดนทับ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกว่ามีคนมานั่งข้างๆ แต่มันรู้สึกได้ถึงสัมผัสเย็นๆ ที่กำลังลูบไปตามแขน ไล่จากข้อมือขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงหัวไหล่ แล้วที่พีคที่สุดคือมันได้ยินเสียงครับคุณผู้ฟัง ไม่ใช่เสียงในหัวครับ แต่เป็นเสียงที่ดังอยู่ข้างหูจริงๆ เสียงผู้หญิงเย็นๆ กระซิบซ้ำๆประโยคเดิมๆว่า มาอยู่ด้วยกันสิ ที่ตรงนี้ยังว่างนะ มาผูกคอด้วยกันนะ โอ้โหครับคุณผู้ฟัง พอได้ยินคำนี้เข้าไป จากคนที่ไม่เคยเชื่อ กลายเป็นคนกลัวจนขี้ขึ้นสมองเลยครับ น้องมันเล่าว่าตอนนั้นสติแตกไปหมด ในหัวมีแต่บทสวดมนต์ที่จำได้บ้างไม่ได้บ้าง มั่วไปหมด ไม่ว่าจะเป็นบทสวดนะโมตัสสะ อิติปิโส ชินบัญชร ปนกันมั่วซั่วไปหมด น้ำตานี่ไหลพรากเลยครับ แล้วเหมือนสวรรค์ยังมีตาครับคุณผู้ฟัง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเสียงสวดมนต์มั่วๆของมันได้ผลก็ไม่รู้นะครับ จู่ๆโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนหัวเตียง มันก็ดันดังขึ้นมาพอดีครับ เสียงโทรศัพท์นี่แหละครับที่เหมือนกระชากมันกลับขึ้นมาสู่ความจริง พอลืมตาโพลงขึ้นมาได้ ร่างกายก็ขยับได้เป็นปกติทันทีครับ น้องมันก็เลยคว้าโทรศัพท์มากดรับแบบไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเป็นเบอร์ของใคร เป็นเบอร์แม่ที่โทรมาพอดีครับ ใบปอก็เลยปล่อยโฮออกมาเลยครับ เล่าให้แม่ฟังทั้งน้ำตาว่าโดนผีหลอก ซึ่งแม่เองก็ตกใจมาก แต่ก็พยายามปลอบลูก คืนนั้นทั้งคืนครับ ใบปอเปิดไฟ เปิดทีวีเสียงดังๆ แล้วก็วิดีโอคอลคุยกับแม่จนเช้า ไม่กล้านอนอีกเลยครับ เช้าวันต่อมาครับ ใบปอทนไม่ไหวแล้วครับ สภาพเหมือนซอมบี้ มันก็เลยตัดสินใจว่าต้องหาคำตอบให้ได้ มันก็เลยเดินไปเคาะห้องข้างๆ ซึ่งก็เป็นห้องหมายเลข สี่ศูนย์ห้า โชคดีมากครับที่พี่ผู้หญิงเจ้าของห้องอยู่พอดี ใบปอก็เลยยกมือไหว้แล้วก็ขอคุยด้วย ตอนแรกก็อ้อมๆค้อมๆครับ ถามว่าพี่คะ พอดีหนูเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ไม่ทราบว่าเคยเจออะไรแปลกๆในตึกนี้บ้างไหม พี่ข้างๆห้องก็ทำหน้างงๆครับ บอกว่าไม่นะ พี่อยู่มาสองปีก็ปกติสุขดี มีอะไรหรือเปล่าน้อง ใบปอก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดที่ตัวเองเจอมาตลอดสามเดือนให้ฟังครับ เล่าไปก็น้ำตาคลอไป พอเล่าจบ พี่ผู้หญิงห้องข้างๆหน้าค่อยๆซีดลง ซีดลง แล้วก็ถอนหายใจยาวครับ แล้วเขาก็มองหน้าใบปอ แล้วก็ถามกลับมาด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า เออเออน้อง น้องอยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ ใช่ไหม ตอนย้ายเข้ามา คนดูแลเขาไม่ได้บอกน้องอะไรเลยหรอ ไอ้ใบปอเนี่ยก็ส่ายหัวครับ แล้วก็ตอบกลับไปว่า บอกอะไรเหรอครับพี่ พี่คนนั้นก็กลืนน้ำลายครับ แล้วก็พูดประโยคที่เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างกระจ่างครับ น้อง น้องไม่รู้เรื่องห้องนี้จริงๆหรอ เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก่อน ก่อนน้องจะย้ายเข้ามาเนี่ย มีผู้หญิงเป็นผู้เช่าคนเก่า เขาผูกคอตายในห้องนั้นนะ ช็อกมากครับ ใบปอเหมือนโดนค้อนทุบหัว ภาพทุกอย่างมันประติดประต่อกันในหัวทันที รอยทาสีใหม่เหนือหัวเตียง ตำแหน่งที่คนผูกคอตายแน่นอน ไอ้เสียงที่กระซิบที่ชวนไปให้ผูกคอเนี่ย ทุกอย่างมันเมคเซนส์หมดเลย พอได้ยินแบบนั้น ใบปอไม่คิดอะไรอีกแล้วครับ ขอบคุณพี่ห้องข้างๆ แล้วก็วิ่งกลับเข้าห้องตัวเอง โทรหาพ่อกับแม่ทันที บอกคำเดียวว่ามารับหนูเดี๋ยวนี้ คือไม่รอเอาเงินมัดจำเลยครับ ตามสัญญาแล้วต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือน อยู่ครบหกเดือนถึงจะได้เงินคืน แต่น้องมันอยู่มาแค่สามเดือนกว่า ช่างแม่งไม่เอาอะไรแล้ว ชีวิตนี้สำคัญกว่าครับ พ่อกับแม่ก็รีบขับรถมารับทันที ระหว่างรอเป็นช่วงเวลาที่ทรมานที่สุดครับ ใบปอบอกว่าใบปอไม่กล้าอยู่ในห้องคนเดียวเลยครับ เลยลงไปนั่งรอที่ล็อบบี้ พอพ่อกับแม่มาถึงก็พากันขึ้นไปเก็บของ ตอนนั้นเองที่เจอเจ้าของหอ ใบปอก็เลยไปถามตรงๆว่า ทำไมไม่เคยบอกเรื่องนี้ก่อนเลย เจ้าของหอก็อ้ำๆอึ้งๆครับ บอกว่าไม่อยากให้ผู้เช่ากลัว แล้วก็เลยยอมคืนเงินมัดจำให้ครึ่งหนึ่ง เหมือนกับเขาก็รู้ดีอยู่แก่ใจนั่นแหละครับ การเก็บของเป็นไปอย่างทุลักทุเลครับ ทุกคนพยายามทำให้เร็วที่สุด บรรยากาศในห้องมันก็หนักอึ้งอย่างบอกไม่ถูกครับ พอขนของชิ้นสุดท้ายออกจากห้อง ใบปอมันบอกว่ามันเหมือนรู้สึกมีคนมองตามจากในห้องตลอดเวลา แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะครับคุณผู้ฟัง เหมือนมันมี after service ด้วยครับ คืนแรกที่กลับไปนอนที่บ้าน บ้านที่ปลอดภัยที่สุด ใบปอมันก็ฝันครับ มันฝันว่ามันกลับไปที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว ใส่ชุดนอนสีขาว ยืนอยู่ที่ปลายเตียง กำลังมองมาที่มัน แต่ในฝันใบปอไม่ได้รู้สึกกลัวเลยครับ ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆยิ้มให้ แต่เป็นยิ้มที่ดูเศร้ามากๆ เศร้าจนใบปอรู้สึกสงสารจับใจ แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไปครับ ใบปอตื่นขึ้นมาพร้อมกับน้ำตา แต่เป็นความรู้สึกที่โล่งอย่างประหลาด เหมือนกับว่าเขาแค่ตามมาขอบคุณ หรือตามมาบอกลา หลังจากนั้นทางบ้านก็ไม่สบายใจครับ ก็เลยพาน้องใบปอเนี่ยไปวัด ไปอาบน้ำมนต์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้น เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้องใบปอก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกเลยครับ นี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมดของน้องใบปอ กับห้องเช่าห้องแรกในชีวิตของเธอ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ฟัง สำหรับผมนะ การโดนอำทุกคืนติดๆกันเป็นเดือนๆเนี่ย มันเกินกว่าคำว่าร่างกายอ่อนเพลีย หรือ sleep paralysis ไปเยอะเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อมีจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนสุดท้ายมาเติมเต็ม คุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่ายังไง เรื่องนี้มันสอนอะไรเราได้หลายอย่างนะครับ เวลาเราจะเช่าห้องหรือซื้อบ้านต่อจากใคร การสืบประวัติสถานที่นั้นๆ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องทางไสยศาสตร์นะครับ แต่มันหมายถึงความสบายใจในการอยู่อาศัยของเราด้วย บางทีของที่ราคาดีเกินจริง มันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลัง ราคาที่น่าดึงดูดใจนั้นก็เป็นได้ครับ ผมเคยได้ยินมาว่าวิญญาณที่ฆ่าตัวตายก็มักจะยังคงวนเวียนอยู่ณที่เดิม ทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆ เหมือนเทปที่เล่นซ้ำไปซ้ำมา บางทีการที่เขาพยายามจะสื่อสารกับใบปอ อาจจะไม่ใช่การมุ่งร้าย แต่อาจจะเป็นความพยายามที่จะหาคนมาอยู่เป็นเพื่อน ในความทุกข์ทรมานที่มันไม่มีที่สิ้นสุดของเขาครับ หรืออาจจะเป็นการบอกใบ้ถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในห้องนี้ ใครจะไปรู้ได้ และห้องที่คุณกำลังนอนฟังผมอยู่ตอนนี้ล่ะครับ ในห้องของคุณ หรือแม้แต่เก้าอี้ของคุณที่คุณทำงานอยู่ แน่ใจแล้วหรอ ว่าคุณเป็นเจ้าของแค่คนเดียว เอาล่ะครับ หวังว่าเรื่องราวหลอนๆก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับคืนนี้ ถ้าคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรายการซ่อนหลอนของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ในทุกช่องทางที่คุณผู้ฟังรับฟังกันอยู่ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวขนหัวลุก จากทั่วทุกสารทิศที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับใครที่มีเรื่องราวประสบการณ์หลอนๆอยากจะส่งมาให้ผมเล่าในรายการ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ทางอีเมลของรายการนะครับ เผื่อว่าเรื่องราวของคุณจะได้กลายเป็นตอนต่อไปของรายการซ่อนหลอนครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าคืนนี้คุณผู้ฟังจะนอนหลับฝันดี และไม่มีใครมายืนกระซิบอะไรข้างๆหูนะครับ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ